ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการห่อของขวัญแบบที่ที่บ้านเราไม่มีกล่องเลยนะคะ แต่เรามีของขวัญที่จะให้กับคนที่เรารักนะคะ เราก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็มีเพียงแค่กระดาษใบเดียวนะคะ ที่จะมานำห่อนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวัด ของของเราก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดนะคะ แต่อันนี้เราตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการนะคะก็คือการพับค่ะ พับสองส่วนนะคะ พับให้มันเป็นเหมือนการพับถุงกล้วยแขกเลยค่ะ พอเราพับอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราติดสกอตเทปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพับอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รีดนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็พับข้างนี้ลงมานะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ ติดสกอตเทปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้รูปทรงเป็นกล่อง เป็นถุงใส่ของขวัญแล้วนะคะ หลังจากนั้นนำของที่เราจะใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เมื่อใส่ของขวัญเข้าไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นพับค่ะ พับไปพับมานะคะ ให้คล้ายๆกับพัดในสมัยก่อนที่เราพับตอนเด็กๆนะคะ โดยความกว้างนะคะอยู่ที่1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะ หรือวัดตามความเหมาะสมของ ของที่อยู่ด้านในค่ะ เมื่อพับจนรู้สึกว่ามันเหมาะแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ติดสกอตเทปนะคะ ติดสกอตเทปเสร็จแล้วนะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ ดึงให้เป็นรูปพัดเลยนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปอีกครั้งหนึ่งข้างหลังค่ะ เรียบร้อยค่ะ อาจจะยังไม่เรียบร้อยดีอีกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นจัดแต่งทรงนะคะให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการติดโบนะคะ ทุกคนคิดว่าโบเหมาะกับสีอะไรมากกว่ากันคะวัสดุตัวนี้ เป็นสีนี้แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นติดลงไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ กล่องห่อของขวัญที่ไม่ต้องใช้กล่องเลยนะคะ ใช้เพียงแค่กระดาษใบเดียวกับโบที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็จะได้เป็น ของขวัญที่เราจะไปมอบให้กับคนที่เรารักแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยค่ะ